ฝันดี
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน รู้จักที่สูงที่ต่ำซะบ้าง
เก็บไม่ได้ เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งจะเละ
An enemy has been defeated.
มาดิเมกากู เร็วกูขอเมกาเมกาเคล ลองส่งในคอม ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยครับ
เซอร์ธัญญาบูเทนส่งสิบสตาร์ ลองส่งในคอมม
เนี่ยเวนที่เวนที่ที่มันห้าไว้ เอาแก๊กก็ได้ อย่าเอลสู นี่ไงล่ะอย่านะอย่านะไอ้วาลาทำเป็นแบบ หมุนหมุน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your team has destroyed a tower.
I hear her voice. Fall into my trap.
Death. Cleansing light! You have defeated an enemy.
Pierce the veil.
เอาละบนกำลังมานะ ฝันดี หายไปตัวฉันแทบหยุดหายใจ เป็นนางคนร้ายใจสะสมโพแต่ท้ายไฟ
Your team has destroyed a tower.
เอ้าคิดไม่ตายได้ไงวะ
Dragon has been defeated.
ตาสมโพแต่ท้ายไฟไปไหนหรอวะนี่ก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน รู้จักที่สูงที่ต่ำซะบ้าง
ใจสะสมโคไปคล้ายใคร
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your team has destroyed a tower.
จะบอกว่ารัก หลายใจสาวผมโทรไปคล้ายใคร
An enemy has been defeated.
ตาย
Shut down.
Dark Slayer has been summoned.
เล่นตัวอะไรก็โหด ทุกครับ พวกมึงไม่รู้เว้ยนี่กูจะโดนปะวะโอ้ยกูว่าแล้ว
Shut down. Cleansing light!
Now we wait.
You have defeated an enemy. Double kill.
ตายไปซะมึงอ่ะ
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
คิดว่าได้ เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งตัวนี้
An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill.
Nice assisting. Dark Slayer has been summoned.
Your team has destroyed a tower.
Fall into my trap.
อืมอะไรมึงจะพุ่งมากูเหรอ
Fall into my trap.
ดึง
Your team has destroyed a tower.
Now we wait.
An Enemy has been defeated.
เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้แดกกูหรอก
Fall into my trap. Fall into my trap.
Blinding light! Bloodbath!
You're in over your head.
Ally has been defeated. Double kill! Triple kill! Quad kill!
เมกามาดิเมกากูเร็วกูขอเมกาเมกาเคล
Mega kill!
อินดิสเงินดิ
Victory!
The sorrow.
และแต่เปิ้ล